อันนี้ไม่ใช่การสุ่มในอีเวนต์นะครับ แต่ว่าพอดีมีตั๋วเหลือ เดี๋ยวก็มากันสั้นๆแล้วกัน นะครับ มา ว่าแต่เธอเป็นอะไร <laughs> อ่ะผมมีอยู่2ตั๋ว แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาทีละตั๋วแล้วกัน ผมเล่นมาขนาดนี้มันอาจจะมีตัวซ้ำก็ได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ตัวอะไรบ้างแล้วกันนะฮะ โมริก้า
うん、これなら。あ。 <laughs> 決まってますか？
โอ้โห ไม่เคยได้ด้วย โอเคผม ถือว่าเปิดมาได้ดีนะ ฮะ โมริก้าอีกแล้วเหรอ ถ้างั้นก็มัน ถ้าอย่างนั้นก็ชุดเดิมแล้วแหละ Holy shit โอเค แอนิเมชันเดิม เพราะฉะนั้นผมไปต่อเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห โมริก้า อ่ะ ตู้นี้อีก2ชื่ออะไรนะ แต่เป็นเพื่อนกับมิสกิอะ ผมจำไม่ได้ละ
うん、悪くないかも。あ、オーナー。これ、ありかな？
เรียบร้อยดีนะ เป็นชุดนักเรียนครับ ไป อีกตัวหนึ่ง นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายละ ตัวนี้ก็ตัวละครใหม่ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่เธอจะออกไปทางเกมเมอร์นะครับ ตัวละครตัวนี้
これで大丈夫よね。ねえ、見せ物じゃないんだけど。感想聞かせてよ。
โอเคก็ถือว่าใน4ตัวนี้ ได้ที่ซ้ำกันก็จริงแต่ว่าก็เป็นชุดใหม่นะครับ